สนับสนุนโดย Digital Transformation สำหรับวงการก่อสร้าง ยกระดับคุณภาพงานให้ดีขึ้น พร้อมต้นทุนที่ลดลง ด้วย Build สามหกศูนย์ และ Build Insight ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ BangkokOnSite ตอนพิเศษกับ BangkokOnSite Special ครับ เมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วผมได้พาคุณผู้ชมมาเดินชมบรรยากาศของถนนคนเดินสยามสแควร์ที่อยู่ในช่วงของการพัฒนาแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี ซึ่งตอนนั้นก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ยังไม่ชัดเจน ทั้งเรื่องของว่าจะเปิดหรือปิดไม่ให้รถเข้า ต้นไม้เล็ก ๆ ที่นำมาวางไว้เป็นของชั่วคราวหรือจะใช้จริง และอะไรอีกหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไป ตอนนี้ทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มลงตัวและเข้าที่เข้าทางแล้ว การปรับปรุงภูมิทัศน์ต่าง ๆ เองก็เสร็จสมบูรณ์แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ดังนั้นในวันนี้ผมเลยถือโอกาสพาคุณผู้ชมกลับมาเดินชมที่นี่กันอีกครั้ง แล้วมาดูกันว่าสรุปแล้วเนี่ยการบริหารจัดการต่างๆของพื้นที่ที่นี่เขาเลือกวันเปิดปิดกันยังไง แล้วล่าสุดตอนนี้มีบรรยากาศเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะเดินสำรวจกันตามแนวเส้นทางหลักบนถนนสยามสแควร์ซอยเจ็ด เริ่มจากด้านข้างของอาคารสยามสเคปบริเวณทางเข้าสู่สยามสแควร์จากทางด้านถนนพญาไทตรงนี้ แล้วเดินชมภาพบรรยากาศโดยรวม ไปสิ้นสุดที่ปลายทางของโครงการพัฒนาถนนคนเดิน หน้าอาคารสยามกิจฝั่งถนนอังรีดูนังนะครับ อย่างแรกเลยที่ยืนยันได้ชัดเจนแน่นอนแล้ว โดยอ้างอิงได้จากป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆ รอบบริเวณ รวมทั้งที่เห็นกันไปเมื่อตอนต้นคลิปก็คือ สรุปว่าที่ถนนคนเดินสยาม Walking Street แห่งนี้เนี่ย เขาจะกั้นพื้นที่ไม่ให้รถยนต์เข้าไปสู่พื้นที่ชั้นใน เพื่อให้เป็นถนนคนเดินโดยสมบูรณ์แบบเต็มๆ สาม วันต่อสัปดาห์ นั่นก็คือวันศุกร์ เสาร์ แล้วก็อาทิตย์ ในขณะที่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็จะเป็นถนนที่เปิดให้รถยนต์ผ่านเข้าออกได้ตามเดิมนะครับ โดยในวันที่เรามาสำรวจกันตอนนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันปิดไม่ให้รถผ่านพอดี ดังนั้นจากมุมมองนี้เราจะเห็นถนนที่เปิดให้รถยนต์วิ่งเข้าไปได้ช่วงหนึ่ง แล้วตรงบริเวณด้านหน้าก็จะมีแนวกั้น เบี่ยงเส้นทางรถยนต์ไปทางอื่น เพื่อให้พื้นที่ช่วงใจกลางสยามสแควร์เป็นถนนคนเดินแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ เนื่องจากบริเวณแถวนี้ยังเป็นโซนที่รถยนต์เข้ามาได้ เพราะงั้นคนที่เดินเข้ามาจากทางด้านถนนพญาไทก็อาจจะต้องเดินเบียดเบียดกันบนทางเท้าแคบๆ หรือลงเดินกันบนถนนกันนิดนึง ซึ่งก็คาดว่าเมื่อโครงการพัฒนาของกลุ่มเซ็นทรัลทางฝั่งซ้ายมือที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้สร้างเสร็จ ก็น่าจะมีการปรับปรุงทางเท้าช่วงนี้กันใหม่อีกครั้ง เพื่อให้สอดคล้องกันจนถึงภายในนะครับ และจากตรงนี้ไปก็คือจุดที่เขากั้นไม่ให้รถยนต์เข้าไปต่อ โดยผู้ที่ขับรถเข้ามาก็จะมีตัวเลือกอยู่สองทาง คือเลี้ยวซ้ายผ่านถนนสยามสแควร์ซอยสองไปออกถนนพระรามหนึ่ง หรือว่าเลี้ยวขวาไปใช้ซอยจุฬาลงกรณ์หกสิบสี่ ที่อยู่ขนานกันกับเส้นนี้ ตรงไปออกถนนอังรีดูนังได้เช่นกัน ส่วนใครที่ตั้งใจจะเข้ามาจอดรถเพื่อมาใช้บริการพื้นที่แถวนี้เนี่ย ก็สามารถจอดได้ทั้งที่ตึกสยามสเคปทางขวามือ หรือเลี้ยวขวาไปจอดที่ตึกวิทยากิจและตึกสยามกิจได้เช่นกันนะครับ ซึ่งเขาก็มีการติดตั้งป้ายบอกทางพร้อมลูกศรชัดๆไว้ตรงนี้ แต่ตัวหนังสือบนป้ายออกจะเล็กแล้วก็อ่านยากไปสักนิดหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกก็ลองดูจากแผนที่กราฟิกที่ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่คือแผนที่ภาพรวมของพื้นที่ย่านสยามสแควร์ สีแดงตรงนี้ก็คือช่วงที่ปิดไม่ให้รถเข้าตลอดวันในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เส้นทางตามลูกศรสีเขียวนี้คือทางเบี่ยงที่เขาจัดไว้ให้สำหรับรถยนต์ที่ผ่านเข้ามา ส่วนบริเวณสีเหลืองคืออาคารจอดรถทั้งสามแห่งที่สามารถเข้าใช้บริการได้ ได้แก่อาคารสยามสเคป อาคารวิทยากิจ และอาคารสยามกิจครับ ตรงบริเวณนี้คือลานกิจกรรมใหม่ที่มาแทนอาคารตึกแถวสี่ชั้นที่ถูกรื้อถอนออกไปนะครับ ในวันนี้ก็กำลังมีกิจกรรมคอนเสิร์ตรับเทศกาล PrideMonth กันด้วย ก็เลยยิ่งคึกคักมากเป็นพิเศษเลย เรียกว่าเป็นภาพบรรยากาศที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆ ในสยามสแควร์ก่อนหน้านี้นะครับ จากจุดนี้ก็จะเป็นแนวกั้นให้รถยนต์เลี้ยวซ้ายเข้าซอยสยามสแควร์ซอยสอง ไปออกถนนพระรามหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะเดินผ่านแนวกั้นเข้าไปสู่พื้นที่ถนนคนเดินกันครับ วันที่มาถ่ายทำวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับ ช่วงนี้หลายๆวันตอนบ่ายมักจะฝนตก แต่วันนี้อากาศค่อนข้างเป็นใจ ฟ้ามีเมฆอยู่บ้าง แต่ว่าก็สดใส ผู้คนก็ออกมาเดินเล่นเดินเที่ยวกันเยอะมากครับ ยิ่งประกอบกับการที่มีกิจกรรมพิเศษอยู่อย่างต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ยิ่งทำให้พื้นที่นี้มีสีสันมากขึ้นไปอีกครับ สิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งของสยามสแควร์ยุคใหม่ในวันนี้ก็คือร้านค้าต่างๆโดยรอบนะครับ ซึ่งเขาก็มีทั้งร้านที่สร้างขึ้นมาใหม่หมดทั้งอาคาร รวมทั้งอาคารเก่าที่มีการปรับโฉมเปลี่ยนหน้าตา ติดฟาสาดใหม่ให้ออกมาในบรรยากาศแบบทันสมัย ออกแนวยุคดิจิทัลยุคอนาคต ซึ่งก็เปลี่ยนภาพลักษณ์ของย่านช้อปปิ้งแบบเดิมๆให้ดูมีความเป็นสากลขึ้นมาก เหมือนเดินอยู่ใน shopping street ล้ำๆที่ต่างประเทศกันเลยทีเดียว ซึ่งในที่สุดภาพแบบนี้ก็เกิดขึ้นแล้วในเมืองไทย ใจกลางย่านสยามแห่งนี้นี่เองครับ ก็มีความสวยงามน่าเดินมากเลยจริงๆครับ อย่างอาคารนี้ก็สร้างใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตอนที่เรามากันคราวก่อนยังมีห้องว่างอยู่หลายห้อง แต่ตอนนี้ทางฝั่งติดถนนตรงนี้ก็เปิดกันครบหมดแล้วนะครับ มีทั้ง Firster เอส โอ เอส แล้วก็อีกหลายร้านเลยครับ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของถนนคนเดินที่สมบูรณ์แบบเนี่ย คือการที่มันเป็นพื้นที่การแสดงที่เรียกว่า Street Performance หรือว่าการแสดงข้างถนนได้ด้วย อย่างตรงนี้ก็มีกลุ่มวัยรุ่นออกมาเต้นโชว์กัน ก็เป็นสีสันที่มีให้เห็นได้ตลอดแนวบนถนนคนเดินแห่งนี้ครับ ตรงนี้มีร้านสโตร์ของชูที่เป็นแบรนด์รองเท้าชื่อดังของไทยด้วยนะครับ ส่วนข้างๆกันเหมือนจะเป็นร้านไฟไทเกอร์สาขาใหญ่เลย ซึ่งก็น่าจะเปิดในเร็วๆนี้ครับ ถัดมาตรงนี้มีธนาคารกสิกรรูปแบบใหม่ที่ใช้ชื่อสาขาว่า Cloud เล่นกับกระแสการเงินยุคดิจิทัลยุคบล็อกเชน ซึ่งก็ออกแบบหน้าตาออกมาได้ล้ำสมัยเลยนะครับ ตอนที่มาสำรวจกันคราวก่อน ตอนนั้นเราเห็นต้นไม้ขนาดเล็กที่เขาเอามาวางไว้ แล้วผมก็ตั้งข้อสังเกตไว้ว่ามันเล็กเกินไปไหมสำหรับต้นไม้ริมถนนที่นี่ สุดท้ายแล้วปรากฏว่านั่นก็เป็นแค่ต้นไม้ชั่วคราวนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้เอาต้นจริง ซึ่งเป็นต้น Silver Oak มาลงครบหมดแล้ว ส่วนบริเวณหลุมดินตรงโคนต้นก็มีการล้อมด้วยกรอบเหล็กสีดำสวยงามครับ ระบบรางระบายน้ำใหม่เองก็ทำเสร็จครบหมดแล้วเช่นกันนะครับ ซึ่งก็เป็นท่อซ้อนกันสองชั้น มีรางเล็กๆยาวตลอดแนวแบบนี้ให้น้ำไหลจากผิวถนนลงไปสู่ท่อชั้นบน ซึ่งจะมีช่องไหลลงไปสู่ท่อขนาดใหญ่ชั้นล่าง บริเวณใต้ฝาท่อแบบนี้ในแต่ละจุดครับ ก็เป็นมาตรฐานใหม่ที่ดูดีและน่าจะระบายน้ำได้มีประสิทธิภาพเลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตามรางระบายน้ำแบบนี้เขาก็ทำไว้แค่ฝั่งเดียวของถนนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งทางด้านนู้นจะไม่ได้มีเหมือนกับทางฝั่งนี้ครับ จากตรงนี้ไปเดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศกันต่อนะครับ วันนี้เขาก็มีหุ่นไดโนเสาร์เป่าลมหลายตัวมาตั้งโชว์กันด้วยครับ แล้วก็มีมัสคอตไดโนเสาร์อีกหลายตัววิ่งไปวิ่งมาอยู่รอบๆด้วย ก็เป็นสีสันที่น่ารักแล้วก็สร้างความสนใจให้กับผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมากันได้มากเลยครับ ตรงไหนที่มีคนมามุงกันเยอะๆแบบนี้ก็อาจจะมีการแสดงหรือมีคนดังมาออกงานกันนะครับ พอคนเยอะๆเนี่ยอากาศก็จะร้อนนิดนึง จริงๆในวันเสาร์อาทิตย์นี่ที่ถนนคนเดินแห่งนี้ก็คึกคักกันตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วนะครับ แต่ด้วยอากาศร้อนๆแบบไทยๆ ถ้าใครอยากมาเดินเล่น ผมแนะนำว่ามาช่วงเย็นๆค่ำๆจะดีที่สุดนะ เพราะว่านอกจากแดดไม่แรงแล้วยังมีบรรยากาศของแสงสีไฟประดับสวยๆ จากร้านค้าต่างๆด้วยครับ แต่ช่วงฤดูฝนแบบนี้ก่อนจะมาก็เช็คสภาพอากาศกันนิดนึงแล้วกันครับ จุดไหนที่มีการแสดงก็จะเต็มไปด้วยผู้คนที่มารอดูกันแบบนี้แหละครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าเขาก็มีกิจกรรมมีอีเวนต์ต่างๆมาลงกันแทบไม่ขาดเลย แน่นอนว่าช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่เขาปิดเป็นถนนคนเดิน ผู้คนก็จะคึกคักเป็นพิเศษ แต่ช่วงเย็นวันธรรมดาที่นี่ก็มีคนมาเดินกันตลอดทุกวันไม่เงียบเหงานะครับ ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นศูนย์การค้าเซ็นเตอร์พอยต์หรือดิจิทัลเกตเวย์ในอดีต ถัดไปก็เป็นสยามสแควร์วันครับ ก็ประมาณนี้ครับ ต้องบอกว่าในวันที่เป็นถนนคนเดินเต็มรูปแบบแบบนี้เนี่ย บรรยากาศก็เปลี่ยนไปจากวันปกติที่ให้รถวิ่งเข้ามามากจริงๆครับ ด้วยความที่ผู้คนสามารถเดินกันได้เต็มพื้นที่ ไม่ต้องคอยระวังคอยหลบรถที่ผ่านไปมา เป็นพื้นที่สาธารณะในรูปแบบที่คนกรุงเทพเนี่ยรอคอยกันมานานมากแล้วจริงๆ ซึ่งเมื่อทางจุฬาตัดสินใจทำออกมาได้แบบนี้ ก็ถือว่าคิดถูกและประสบความสำเร็จมากๆ เป็นประโยชน์กับผู้คนได้มากมายจริงๆครับ ทางด้านซ้ายของเราตรงนี้ก็เป็นศูนย์การค้าสยามสแควร์วัน ซึ่งเป็นช่องทางลัดที่สามารถเดินตัดตรงเชื่อมต่อจากชั้นจำหน่ายตั๋วของรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีสยาม ลาดลงมาสู่ถนนคนเดินสยามสแควร์ซอยเจ็ดตรงนี้ได้เลยนะครับ มองไปทางนี้ก็จะเห็นแนวต้นซิลเวอร์โอ๊กที่เขาปลูกไว้สองฝั่งยาวไปตลอดแนวถนนเลย พอเขาเลือกใช้ต้นไม้ประเภทนี้ที่มีที่มาจากต่างประเทศ ก็ยิ่งทำให้บรรยากาศในสยามสแควร์ดูเหมือนประเทศเมืองหนาวขึ้นไปอีกครับ ตรงนี้ก็มีคนมาเปิดการแสดง street performance กันอีกหนึ่งจุด เป็นละครใบ้นะครับ สังเกตได้ว่าไม่ว่าใครจะมาแสดงอะไรที่นี่เนี่ย ต่อให้เป็นกลุ่มเด็กกลุ่มคนทั่วไปที่ไม่ใช่ดาราดัง แต่ก็มีคนให้ความสนใจมายืนล้อมวงชมการแสดงกันเยอะทุกจุดเลย คืออย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะว่า ถนนคนเดินเนี่ย มันคือพื้นที่สร้างสรรค์ที่เป็นอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับสังคมได้ในเวลาเดียวกัน นอกจากจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่สร้างประโยชน์ในทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ย มันยังเป็นเวทีการแสดงออกให้กับผู้คนด้วย เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยคนเราทุกคนล้วนมีอะไรดี ๆ ในตัวอยู่เยอะแยะ แต่เรายังขาดพื้นที่ขาดเวทีให้ได้ออกมาปลดปล่อย แต่พอมันมีพื้นที่แบบนี้มันก็เปิดกว้าง ให้ใครที่มีอะไรอยากแสดงออก ก็เอาออกมาโชว์กันได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร ซึ่งมันไม่ใช่มีแค่พื้นที่เงียบๆหรือเวทีเหงาๆ แต่เป็นเวทีที่มีคนดู ใครเดินผ่านไปผ่านมาแล้วชอบก็หยุดดู ซึ่งบางครั้งแค่มีคนชื่นชม พวกเขาก็พอใจแล้วก็มีกำลังใจแล้ว บางทีถ้ามีแมวมองมาเห็นก็อาจจะเป็นบันไดไปสู่อาชีพเลยก็ได้ หรือบางคนอาจจะมาแสดงเปิดหมวกหารายได้พิเศษก็ว่ากันไป และนั่นก็คืออีกหนึ่งหัวใจสำคัญที่พื้นที่สาธารณะแบบนี้ สามารถสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับชาวเมืองได้นะครับ ทางด้านขวาของเราตรงนี้ก็มีลานจอดรถกลางแจ้งอยู่หนึ่งจุด ซึ่งในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สามารถนำรถเข้ามาได้จากทางฝั่งซอยจุฬาลงกรณ์ หกสิบสี่ หรือเข้ามาจากทางถนนอังรีดูนังก็ได้ โดยที่ข้างๆลานก็มีจุดชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ของแบรนด์ จี ดับเบิลยู เอ็ม อยู่ด้วยนะครับ ทางนี้ก็มีนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งมาเปิดแสดงดนตรีสดกันอยู่ด้วย เรียกว่าตลอดทางที่เดินมาเนี่ยก็มีการแสดงอยู่แทบทุกจุดเลยจริงๆนะครับ คือมันเป็นอะไรที่น่าดีใจมากเลยนะ ที่เราได้เห็นภาพแบบนี้เกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะหลังความเงียบเหงาซบเซามายาวนานหลายปี ตลอดช่วงการแพร่ระบาดของโควิด ภาพแบบนี้มันก็ทำให้รู้สึกได้ถึงความมีชีวิตชีวาที่กลับคืนมาสู่สังคมได้แล้วจริงๆนะครับ และตรงจุดนี้ก็คือจุดสิ้นสุดของแนวถนนคนเดินทางฝั่งอังรีดูนัง ตรงตึกสยามกิจครับ ซึ่งคุณผู้ชมก็จะเห็นแนวที่เขาเอากรวยมาตั้งกั้นเขตไว้ทางฝั่งนี้นะครับ รถยนต์ที่เข้ามาจากฝั่งถนนพญาไทแล้วต้องเลี้ยวเบี่ยงหลบไปทางซอยจุฬาลงกรณ์ หกสิบสี่ ในตอนแรกเนี่ย ก็สามารถวกกลับเข้ามาสู่ถนนสยามสแควร์ซอยเจ็ดได้ โดยจะออกมาที่จุดนี้ครับ รวมทั้งทางนี้ยังเป็นทางเข้าสู่อาคารจอดรถที่ตึกสยามกิจ ซึ่งรองรับรถที่จะมาใช้บริการพื้นที่สยามสแควร์แห่งนี้ได้อีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ เลยไปจากตรงนี้ก็เป็นทางออกไปสู่ถนนอังรีดูนังแล้วครับ ก็ถือว่าเราได้เดินสำรวจกันมาครบจบทั้งเส้นทางของถนนคนเดินสยาม Walking Street ในวันนี้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราวกกลับไปปิดท้ายภาพบรรยากาศสวยๆ กับการแสดงของน้องๆนักเรียนกัน ซึ่งสิ่งที่ได้จากการมาเดินในวันนี้เนี่ย สรุปเลยคือผมมองว่าพื้นที่สาธารณะที่ดีเนี่ยไม่ได้มีแค่ห้าง แม่น้ำลำคลอง หรือแม้แต่สวนแนวธรรมชาติเท่านั้น แต่พื้นที่ที่เป็นเวทีแสดงออกสำหรับทุกคนแบบนี้ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องการด้วย ไม่ใช่แค่ในกรุงเทพนะครับ ในต่างจังหวัดทุกๆจังหวัดเองก็ควรมีพื้นที่กิจกรรมแบบนี้ด้วย เพราะมันคือพื้นที่ที่ผู้คนได้มาแบ่งปันพลังชีวิตกัน คนทำงานก็ได้มาพักสมองผ่อนคลาย เด็กๆได้มีที่เล่นสนุกๆ วัยรุ่นเองก็ได้พื้นที่แสดงออก พอเราเปิดให้เขาแสดงออกในเชิงบวก เขาก็จะไม่เก็บกดจนต้องไปแสดงออกในเชิงลบ นอกจากผลในเชิงเศรษฐกิจแล้วเนี่ย ที่แบบนี้ยังสร้างพลังและแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศชาติและบ้านเมืองในอนาคตได้อีกนับไม่ถ้วนเลยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบนถนนคนเดินสยามสแควร์ที่ BangkokOnSite ได้พาทุกคนมาชมกันในวันนี้นะครับ และหากว่าใครที่มีข้อเสนอแนะ หรือประเด็นอะไรที่อยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ รวมทั้งรายการของเรา ก็ร่วมแสดงความเห็นกันได้อย่างอิสระเช่นเคยครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ BangkokOnSite และ BangkokOnSite Special อี พี ต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ